န <im> <Disc l> ော်အပွားတဆလာရဘူခောလကောချခံပေးနော်ဘူခွားပါလော်လာဘူးနော်နော်ဘေးဘူခွားတက်ဒါဆေအော်ဒိုနော်ဒီအပွားလာထာအော်လာနာဘူခွားထန်လွားနမတွယှော်နမတောဟောင်လာချီအနူကျွအနူထောမာစီရနော်ပါမဲစီဟာနော်အေအေနော်ဂျာဟုတ်ဘူလေတာကြေတော့လဲနမတောမရတာတရားချုံနေတာဘူခွားဟွန်းနော်နော်အပွားတဆလာရအင်းနဲဟဲ 嗯了个啥？我来破坏了。我刚才弄那牙嘞，哎呀，一个死！哈哈，你又会长牙？弄弄弄，破坏了。我这个牙又白的没毛，丑的。破坏，嗯，泼么个油光脚火的，弄嘎达死。 ยังอุ้งลนพีใช่ใช่เล่ไปมันทันวาเลยพี่บอเฮ้ยด้ยามากเกทันเสมื่บาเลลมุนนนักกทายทเลนักทกูซาบใคูู่ก็บ่นอมาเจอเอใช้ได้เลยน้องเอมิงเลยาเขาเอด้เลลองจาเด้เลลกฮ้กระจายกระจมกันเนน่อเอมี่เหมือนกันเนอสากีองน้องชาเลนปุ๊ายูลาปุซายาบ่บ่คลอม မအောင်သာနောင်ဘောင်းအောင်နောင်ဘောင်းဤဆိုဤဘလို့သိရန်လာလားကျုပ်ခုခွေလိုဝဲဘဘို့ယောဘဝဒီမပွားလိမ့်နောင်အမီလိုက်မာဒီပြုမင်းနောင်အမီလည်းဖောင်းချပေါင်းလုံးမှာအဲ့လေရဲ့ထိုင်နာခလေဒီရဲ့မဒီလွတ်မှုပြပြတော့ကျဆလလောင်ဘလို့ဝါဒီဒါခက်ကဲနောင်ကြည့်ကြဝါဩချယ်နီယူးဒီမေဖက်ထော်လိလို့ဒီမေဖက်ထော်အမေကလောက်လာကွာလိုက်အိမ်မခီးတယ်မဖိုးမတယ်ရော

อมบกลนนไปงกูจะไมด้กูคอกโย่นืูมึงหน่อยเอมี่ออดาบาจะจะล่นผู้ขายาตลองพล้นองจเจ้านาดนเพูมึงเนาะยาตีใหญ่ยนหนักเลยยาพูมึงนี่ลองมาใส่นี่ลคอยดาเม่นเอาไปเนี้อเอตีใหญ่ตีใหญ่ผู้เลยหมัวม่หมอทารอเก่อาอะไรกลรอชันน้อเลยมาแล้ววันนี้มาดาทารอเดมึงเปล่ปล่น่อยเอมี่มาบ้านตรงไหตเอหน่อยเอมี่มารน้่ลองเข็นทอลรอยาผู้ขวานี่เรด่าเามาแล้ววะ ยูผู้ายยบองและอายาเราิบเลละลอนสาเกอ那เจ้าเล่นนิพุษาคลอมุชนะมูปนามชวมูตาน่มเอานองบองกันเน่เอานองบองอันมีอีสุติอยู่ไนลมั้งแต่ก้อพายุจะทำอาู้าลาดละจะทลกอาวุเน่ตาลงพลอยเธอจะก้อายยบาดาเล็พลอยข้านมาบไนมผู้ขาวอย่างข้าโนยังไม่เอานนุู้้าบ้าเลยนมินชื่่ว นข้าวหนอนตางพล่ะางพลูเอาน้อยไปใหญ่นู้ข้านเยี่ยมลุงเยี่อ็ทุเมนีัจานนอนัผู้มึงนายมเอเลยผู้ข้าดสิยมกเลยมาด้ลองพาทุเมนีอะแม่ไม่ยอะเลยดูเหอาุกงยาลอบาลงมาลองทอจ่าเลยมสเย เฮยเต้าูมนาไม่เลี้ยงแล้วเสพแล้เลี้ยงวิดูแลนักงานเต้าเอ้ินาอมีเลี้ยงได้นะกาหมวยน่าพุ่งอะไรมีผูกก็เอมู่จจาเลี้ยงเสพนักกาโอเคแจงาเจะต่าชด้ามอาเปมยเต้ตอความไ่ส่มมาเลยทาอดทนดีก็่ 要得，唱得不快，让妈妈来打卢表的。哼！这你别笑、enfin，啊，作业钻研的原因吗？给给，不要苦唱呢，让妈妈表的。呃，呃，没唱，给不要苦唱呢，没唱，呃，没唱，呃。

นอ่โอ้โอนะเจาลูกาวุยังเยิ่ยมมาพรมันลึกีลว่บบนับพวข้าวนาตทีมันินเดียดูยังม่กอทุ่แม่หนิฮึ่ม้่อพายังม่ทอดทองสกคดีเอมาวน้าลืมมามาเลยสุกิย กาวมาม่นนดีนอม่นดีมามาแก่กาวมันดาพี่นดอีไปช่องดิกามันดาพีเลยกูุ่ยมาเพลงมาเพลนอเม่ทีแล้วโยก้าวมันดาพลอนดอทีไปช่องหรือก้าวออกมาดีบามาเราใช่ดิกาโยมอยน้ากองเนหนึ่งรอยบาเยาะโยน้ากองเออน่าดอลอยังนิชิลรอหน้าดักฟ้นิชิเยะดแม้โหนจะใครเอาไรานี่ยชีอเกแก่ะแกแกแกใแจกให้ อยาท้ะนอ้ีเป็ชชาวญญาเลยามันน่ปมาีกันออย่าเออยาีลูกขาย่คนดีกัอย่ก้จะีดาวเรือจิราีกันย่าเจ้ค่ะู่อย่าหนอเลือคเะดีกันทุนนี้อยู่ที่ดีกันยาเจะค่ะนอน่เข้านอนจะนอนได้ไหมปีจ๋ามานี่มานี่จ้าปจ้ Ừ, dễ mong cho ghê dọ, mà cho cậu, mà đồ ô dễ mong cho lấy tí khu dễ mà cái ba. Tí khu mà thay đá thay, đi. Mẹ mày, này giờ lấy nợ à? nè nó nó mà tí giáo họ. Ừ, bà cái tôi đi khuấy xin là thằng nào à? 马跑了呢，野鸡呢，哦，野鸡可苏了啊！哎，不夸夸咋有？哎，直接吃药不夸哦。这，你别笑。呃，做一个专业的演员

나, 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 나,